ครับสวัสดีครับ ผมฤาษีแก้วมณีโชตินะครับ ครับสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจจากศูนย์ข่าว สังคมตำรวจขอนแก่นครับครับช่วงนี้เรายังพาเกาะติดสถานการณ์เรื่องน้ำอยู่ครับเรื่องพายุครับสำหรับหลายพื้นที่ช่วงนี้ก็ เกิด ฝนตกหนักครับ ครับสำหรับ ช่วงนี้วันนี้เราวันที่ยี่สิบสี่ กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่เราลงพื้นที่นะครับลงพื้นที่แต่เช้าจะพาลงพื้นที่แต่เช้าหลายพื้นที่ ครับก็ปรากฏว่าพายุโฟนเซินเข้ามา แล้วก็มีลูกใหม่เข้ามาคือเตี้ยนหมู่นะครับทำให้หลายพื้นที่ของภาคอีสานและหลายภาคเกิดน้ำท่วม ฉับพลันนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราจะพาลงพื้นที่ ที่ตัวอำเภอชุมแพนะครับครับสำหรับเมื่อวันที่ยี่สิบสามเราก็พาลงพื้นที่ไปก็ปรากฏว่าถนนหลายสายก็เกิดน้ำท่วมนะครับตามถนน ก็นึกว่าคลองนะครับแต่ไม่ใช่ครับเป็นธรรมดาครับในเมื่อเข้าหน้าฝน ก็เป็นธรรมดาอดทนครับสำหรับช่วงนี้เราพาลงพื้นที่นะครับ ครับ หลายพื้นที่นะครับเกิดน้ำท่วมฉับพลันก็ให้ระมัดระวังกันครับหลายอำเภอหลายพื้นที่ที่ตามข่าวสารกรมอุตุนิยมวิทยาหรือทางช่องเราลงไปนะครับครับฝากติดตามด้วยครับเพจข่าวสังคมตำรวจขอนแก่นแล้วก็ช่องทางของ YouTube นะครับแก้วมณีโชตินะครับ ครับ กดเข้าไปติดตามครับกดติดตามกดดูกดไลค์กดแชร์นะครับครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับครับสำหรับวันนี้ทาง เพจข่าวสังคมตำรวจเราหรือช่องทาง YouTube ของเรา ก็จะพาเกาะติดสถานการณ์เรื่องน้ำอยู่นะครับครับก็อยากจะขอฝากผู้ที่อยู่ใกล้แม่น้ำห้วยหนองคลองบึงนะครับ ครับให้ระมัดระวังเก็บสิ่งเก็บของครับสำหรับเรามารายงานวันนี้ก็ ถ้าเกาะติดสถานการณ์เรื่องน้ำอยู่นะครับเรื่องน้ำครับ หลายพื้นที่แล้วครับครับเกิดน้ำท่วมน้ำขังเยอะครับ ครับตอนนี้ฝนตกนะครับเราพาลงพื้นที่ ครับลงพื้นที่พามาชมหมู่วันน้ำก็ฝนก็ยังตกอยู่นะครับครับ ลงพาชมสถานการณ์ตอนฝนตกนะครับ ครับอย่าลืมครับเข้ามาติดตามเพจของเรานะครับเพจข่าวสังคมตำรวจขอนแก่นและช่องทาง YouTube นะครับก็มีหลายข่าวหลายเรื่องหลายราวทั้งเรื่องสนุกนะครับ เรื่องดนตรีบ้างเรื่องสนุกสนานเรื่องข่าวข่าวนะครับ ครับอย่าลืมครับช่วยเข้ามานะครับเข้ามากดติดตามให้ช่องทางเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะพาไปดูหลายๆสถานที่หลายๆอย่างหลายๆให้ท่านผู้ชมชมนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวอุบัติเหตุข่าวน้ำท่วมหรือข่าวต่างๆหรือเรื่องดนตรีเรื่องราวต่างๆนะครับ ครับถ้ามีกำลังใจเป็นกำลังใจให้ทางช่องเรา เราก็จะ ทำวันต่อวันนะครับหาสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์ มาให้ท่านชมนะครับ ครับชมไปด้วยกันครับภาพ ช่วงนี้ฝนตกนะครับเราลงมาตอนที่ฝนตกเลยนะครับ นี่เป็นสถานที่หนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ ของตัวอำเภอชุมแพนะครับ ครับ แล้วสายๆหน่อยเราจะลงพื้นที่ไปดูหลายๆพื้นที่นะครับครับช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วครับขอ อนุญาตนะครับ ครับ อาจจะภาพไม่นั่นนะครับเพราะว่าก็ ไลฟ์หรือ ตอนที่ฝนตกครับ ก็ร่มไม่มี ครับ ถึงเข้าร่มก็ยังมีฝนตกอยู่ตลอดทั้งคืนที่ตัวอำเภอชุมแพก็ตกตั้งแต่ยี่สิบสองนาฬิกาครับตอน ยังสว่างตอนนี้ฝนก็ยังไม่ ไม่หายตกนะครับ เราก็ลงพื้นที่ครับ ครับขอบคุณครับที่เข้ามาชม นะครับครับอย่าลืมครับ เข้ามากดติดตามเพจข่าวสังคมตำรวจให้เราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝนตกแล้วครับช่วงนี้ก็ จะขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับครับขอบคุณครับครับขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีชัยขอบคุณสวัสดีครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ พายุลูกใหม่เข้ามาอีกครับคือเตี้ยนหมู่เข้ามาทำให้หลายพื้นที่ ของภาคอีสานหรือหลายๆภาคนะครับ เกิดภาวะน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมฉับพลันนะครับซึ่งมีหมู่มวลน้ำจำนวนมาก ซึ่งก็ ผู้ที่อยู่ใกล้ห้วยหนองคลองบึง หรือที่อยู่ใกล้ภูเขาก็ให้มัดระวังกันนะครับครับช่วงนี้เรายังเกาะติดสถานการณ์เรื่องน้ำอยู่นะครับหลายๆพื้นที่ช่วงนี้เราลงพื้นที่อำเภอชุมแพนะครับและหลายๆอำเภอครับช่วงนี้อำเภอชุมแพก็ถนนหลายสายนะครับก็มีน้ำไหลพัดผ่านครับ เข้าถนน บางพื้นที่รถไม่สามารถผ่านได้นะครับ รถเล็กก็ไม่สามารถผ่านได้ครับอย่าลืมครับติดตามช่องเราครับช่อง YouTube เราแก้วมณีโชตินะครับเข้ามาครับพิมพ์กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และฝากเพจด้วยครับเพจข่าวสังคมตำรวจขอนแก่นนะครับสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจศูนย์ข่าวจังหวัดขอนแก่นนะครับครับช่วงนี้เรายัง พาเกาะติดสถานการณ์เรื่องน้ำอยู่นะครับครับหลายๆพื้นที่ให้ระมัดระวังนะครับ อำเภอชุมแพ ภูผาม่านสีชมพู ภูเวียง หนองนาคำและชัยภูมิก็มีทางเทพสถิตนะครับ เทพสถิตบ้างแล้วก็ หลายๆพื้นที่นะครับ ของชัยภูมิก็เหมือนกันครับหลายๆภาค ครับสำหรับโกนเซนออกไปก็มีลูกใหม่เข้ามาแล้วครับก็คือหมู่เตี้ยนครับ ช่วงนี้เราพาเกาะติดสถานการณ์เรื่องน้ำนะครับครับ หลายพื้นที่แหละครับ ช่วงนี้เราก็พาลงพื้นที่นะครับ พาเกาะติดสถานการณ์เรื่องน้ำนะครับหลายพื้นที่ก็น้ำไหลพัดผ่าน นะครับเป็นน้ำท่วมฉับเป็นน้ำมวลมากแล้วครับไม่ใช่น้ำรอระบายแล้วครับช่วงนี้ ครับก็ทำให้เกษตรกร ที่ทำนาไว้หลายพื้นที่ก็เสียหายนะครับเป็นจำนวนมากเพราะว่ามีฝนตกอย่างหนักนะครับ ครับก็สำหรับ หมู่มวลน้ำก็ไหลมาจากหลายๆทางนะครับ สถานที่ให้ระวังนะครับช่วงนี้ก็มีพายุลูกใหม่เข้ามาอีกแล้วคือเตี้ยนหมู่ ว่างั้นครับครับสำหรับพื้นที่ที่ต้องระวังก็มีอำเภอชุมแพ อำเภอภูผาม่านอำเภอภูกระดึงอำเภอภูเวียง หนองนาคำแล้วก็ทางชัยภูมินะครับก็มีเทพสถิต มี หลายพื้นที่นะครับครับของจังหวัดชัยภูมิก็เช่นกันนะครับแล้วก็ มีพายุเข้ามานะครับก็คงจะเป็นหลายพื้นที่ของภาคอีสานนะครับก็หลายๆภาคครับก็ให้อยากให้ทุกท่านติดตามข่าวกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ หากผู้ใดที่อยู่ใกล้น้ำนะครับใกล้ ภูเขาใกล้ห้วยหนองคลองบึงก็ เก็บสิ่งเก็บของนะครับครับสำหรับวันนี้เรามาลงพื้นที่นะครับหลายพื้นที่ก็ปรากฏว่าก็มีที่ตัวอำเภอชุมแพก็มีถนนหลายสายก็มีหมู่บ้าน สว่างวาลีระหว่างที่จะมา บ้านชุมแพก็ น้ำก็ไหลตามถนนแหละครับ พัดผ่านรถเล็กก็อย่าผ่านนะครับแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็คือระหว่างบ้านชุมแพไปบ้านพานลาดก็ น้ำไหลพัดผ่านถนนตรงที่ถนนต่ำก็รถเล็กก็ไม่สามารถผ่านได้นะครับก็ให้ระมัดระวังครับอย่างยวดยานพาหนะอย่างเช่นจักรยานยนต์นะครับ ครับและช่วงนี้การใช้ถนนก็ให้ระมัดระวังครับ